บ้านกับรถเป็นหนี้สินหรือทรัพย์สิน หลายคนเชื่อว่าบ้านและรถคือทรัพย์สิน เพราะมันจับต้องได้มีมูลค่า แต่ในมุมมองทางการเงินจริง ๆ แล้ว มันอาจไม่ใช่อย่างที่คุณคิด บ้าน ถ้าคุณซื้อบ้านเพื่ออยู่อาศัยเพียงอย่างเดียว มันคือภาระหนี้สิน เพราะทุกเดือนคุณต้องผ่อนธนาคาร เสียค่าซ่อมบำรุง ภาษี และค่าน้ำค่าไฟ แต่ถ้าบ้านหลังนั้นถูกนำไปสร้างรายได้ เช่น ปล่อยเช่า เก็บค่าเช่าได้มากกว่าค่าผ่อน บ้านก็จะกลายเป็นทรัพย์สินที่สร้างกระแสเงินสดให้คุณ รถ รถส่วนใหญ่เป็นหนี้สินตั้งแต่วันแรกที่ซื้อ เพราะราคาจะลดลงเรื่อยๆ ยังต้องจ่ายค่าน้ำมัน ค่าซ่อมบำรุง ค่าประกัน ทุกอย่างคือค่าใช้จ่าย ยกเว้นว่าคุณใช้รถเพื่อหารายได้ เช่น วิ่งส่งของ ขับรถรับจ้าง หรือทำธุรกิจที่ทำให้รายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย รถก็จะกลายเป็นทรัพย์สินเช่นกัน สรุป บ้านหรือรถไม่ใช่ทรัพย์สินเสมอไป มันขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ ถ้ามันดึงเงินออกจากกระเป๋าคุณทุกเดือน มันคือหนี้สิน ถ้ามันสร้างเงินเข้ากระเป๋าคุณทุกเดือน มันคือทรัพย์สิน คำถามคือ วันนี้สิ่งที่คุณมีอยู่เป็นหนี้ที่แบก หรือทรัพย์ที่สร้างกันแน่